มีเพื่อนส่ง ไฟล์ภาพข้อความมาให้ เรา อยากจะ แปลงเป็นตัวอักษรที่สามารถ Copy หรือไปพิมพ์ต่อได้ เราจะทำอย่างไร กรณีนี้ LINE เขามี ฟีเจอร์ที่ ให้เราแปลง อักษรในไฟล์ ภาพ เป็นตัวอักษรเป็นเทคเพื่อที่จะได้ Copy ไปทำ อะไรต่างๆได้ครับ ตรงนี้ครับที่เห็นเป็นรูปตัว A ด้านบนนี่ครับ เราเปิดไฟล์ภาพที่เพื่อนส่งมากดที่ตัว A ตัวนี้ครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยครับแปลงมาเป็นตัว text แปลงมาเป็น text เป็นอักษรที่สามารถคลิกคัดลอกเพื่อไปทำอะไรต่างๆได้นะครับ ไปพิมพ์หรือไปปรับใหม่ได้ โดยไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะง่ายสำหรับ การแปลงอักษรในภาพเพื่อให้เป็น อักษรเทคที่นำไปใช้วางบน Word บน Google Doc อะไรต่างๆได้ครับ ไม่ยากเลยครับ ง่ายนิดเดียวครับ